เคยรู้สึกท้อกับการลดน้ำหนักบ้างไหมครับ วันนี้เนี่ยผมมีสูตรลดไขมันแบบง่ายๆ 7 ขั้นตอนมาฝากกัน บอกเลยว่าเป็นสูตรที่ไม่ต้องอด ไม่ต้องทรมานตัวเอง แต่เห็นผลจริงแล้วก็ยั่งยืนด้วยครับ พร้อมจะเปลี่ยนไปด้วยกันหรือยังครับ มันจะมีโมเมนต์หนึ่งใช่ไหมครับ ที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย พยายามลดเท่าไหร่ทำไมน้ำหนักมันไม่ลงสักที มันเป็นความรู้สึกที่น่าหงุดหงิดมากๆเลยนะครับ แล้วหลายคนก็มาติดแหงกอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมันก็จะวนกลับไปลูปเดิมๆครับ คือเหนื่อย ต้องอดทน เครียด แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ ก็ล้มเลิก กลับไปเป็นเหมือนเดิม มันเป็นวงจรที่แบบเกิดขึ้นบ่อยมากๆเลยครับ แต่ผมมีข่าวดีครับ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะ แล้วก็เป็นวิธีที่ได้ผลจริง ๆ ด้วยนะ คือการทำงานไปพร้อม ๆ กับร่างกายของเรา ไม่ใช่การฝืนมัน พร้อมจะไปดูวิธีนี้กันหรือยังครับ เอาละครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ เราจะมาดูกับดักการลดน้ำหนักกันก่อน จากนั้นก็ไปที่กฎเหล็กเรื่องอาหาร การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ น้อยๆ เพื่อเร่งการเผาผลาญ แล้วก็มีอาวุธลับสุดยอดด้วยนะครับ ก่อนจะไปสรุป 7 ขั้นตอนทั้งหมดกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องรู้จักศัตรูที่แท้จริงของเรากันก่อนครับ นี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่เลยนะ ตกลงไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย ตัวร้ายที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่แคลอรี่นะครับ แต่มันคือฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลินเนี่ยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าอินซูลินเนี่ยเขาเป็นเหมือนยามเฝ้าประตูไขมันของร่างกายเรา ถ้าเรากินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆ อินซูลินก็จะออกมาแล้วสั่งว่า เก็บเก็บเข้าเป็นไขมัน แต่ถ้าเรารักษาระดับอินซูลินให้ดีๆนะครับ ประตูก็จะเปิดออก แล้วร่างกายก็จะเอาไขมันเก่าออกมาเผาเป็นพลังงานแทนนั่นเองครับ โอเค รู้ตัวการแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่ทำตามได้เลยครับ นั่นก็คือกฎเหล็กเรื่องอาหาร เราจะเน้นไปที่สิ่งที่ควรเพิ่มเข้าไปในแต่ละมื้อเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ขั้นตอนที่1นะครับ โปรตีนคือพระเอก ต้องกินให้ถึงครับ ตั้งเป้าง่ายๆเลยคือ 1-1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม สมมุติว่าเราหนัก 70 กิโลก็ควรกินโปรตีนให้ได้ประมาณ 70-105 กรัมต่อวันครับ เพราะโปรตีนเนี่ยจะช่วยให้เราอิ่มนานไม่หิวจุกจิก แถมยังช่วยรักษากล้ามเนื้อ ที่เป็นเหมือนเตาเผาไขมันชั้นดีของเราด้วย และโปรตีนเนี่ยเขามีคู่หูด้วยนะครับ นั่นก็คือไฟเบอร์ครับ พยายามเพิ่มไฟเบอร์เข้าไปในทุกๆมื้อเลยนะฮะ มันเป็นฮีโร่ที่ช่วยคุมหิวได้แบบธรรมชาติมากๆ แล้วก็ช่วยให้ระบบย่อยอาหารของเราทำงานได้ดีด้วย หาไม่ยากเลยครับ พวกผักใบเขียว แอปเปิลหรือว่าอะโวคาโดเนี่ยสุดยอดเลย ไปกันต่อเลยครับ มาดูกันว่าแค่การเปลี่ยนนิสัยเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยจะช่วยเร่งผลลัพธ์ให้เร็วขึ้นแบบไม่น่าเชื่อได้ยังไง ขั้นตอนที่ 2 นี่สำคัญมากครับ เราต้องเป็นนักวางแผน คือเราไม่ได้จะให้เลิกแป้งไปเลยนะ ไม่ต้องครับ แค่ลดในมื้อเย็นก็พอ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายเราไม่ค่อยได้ใช้พลังงานแล้วใช่ไหมครับ การกินแป้งเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันได้ง่ายมากๆเลย ลองเปลี่ยนมื้อเย็นมาเน้นโปรตีนกับผักดูสิครับ ตื่นเช้ามาพุงยุบลงแน่นอน และนี่คือเคล็ดลับระดับเทพครับ ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลยนะ แค่กินข้าวเสร็จปุ๊บ ลุกไปเดินเล่นสัก 10-15 นาที แค่นี้แหละครับ มันช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดที่พุ่งขึ้นมาได้ถึง 30%เลยนะ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าร่างกายก็จะเก็บไขมันน้อยลง และความอยากของหวานหลังอาหารเนี่ยก็จะหายไปด้วย ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ เป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ ที่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะ นั่นก็คือการดื่มน้ำให้พอครับ ตั้งเป้าไว้เลยวันละ 2.5 ลิตร น้ำเนี่ยจำเป็นสุด ๆสำหรับระบบเผาผลาญและก็การขับของเสียออกจากร่างกายเรานะครับ ถ้าเราดื่มน้ำน้อยไปนะ ทุกอย่างในร่างกายมันจะช้าลงหมดเลยครับ เคยได้ยินคำว่า NEAT ไหมครับ มันคือการเคลื่อนไหว ขยับตัวในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ แค่เราลุกขึ้นมายืนให้บ่อยขึ้น เดินคุยโทรศัพท์ หรือเลือกใช้บันไดแทนลิฟต์เนี่ย มันเหมือนเราได้ burn แคลอรี่อยู่ตลอดทั้งวันเลยนะ เพลินๆเนี่ยเผาผลาญเพิ่มได้อีกเป็นร้อยๆแคลอรี่เลยนะครับ โดยที่เราไม่รู้สึกว่ากำลังออกกำลังกายอยู่เลย มาถึงอาวุธลับกันบ้างครับ ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่ผมบอกเลยว่ามันทรงพลังมากๆเลยนะ นั่นก็คือการนอนหลับครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาเรานอนน้อยๆเนี่ยเราถึงหิวเก่งจังเลย แล้วก็อยากกินแต่ของหวานๆตลอดเวลาเลย นั่นก็เพราะว่าฮอร์โมนเลปตินที่เป็นฮอร์โมนอิ่ม กับเกรลินที่เป็นฮอร์โมนหิวของเราเนี่ย มันทำงานรวนไปหมดเลยครับ เหมือนมีปีศาจตัวเล็กๆ มาคอยกระซิบข้างหูให้เราไปหาอะไรกินตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 5 คือการนอนให้มีคุณภาพครับ ตั้งเป้าไว้เลย 6-7 ชั่วโมง แล้วลองใช้เทคนิคง่ายๆ พวกนี้ดูนะครับ เช่น ปิดจอมือถือก่อนนอนสักครึ่งชั่วโมง หรือจัดห้องนอนให้มันเย็นๆมืดๆ การนอนหลับที่ดีเนี่ยคือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมารวบตึงทั้งหมดเข้าด้วยกันอีกที ให้เห็นเป็นภาพรวมชัดๆ แล้วก็นำไปใช้ได้ทันทีเลย และนี่คือทั้งหมดครับ 7 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้การลดไขมันของเรายั่งยืนขึ้นนะครับ โปรตีนต้องถึง มื้อเย็นลดแป้ง เดินหลังอาหาร ดื่มน้ำให้พอ นอนให้ดี เพิ่มไฟเบอร์ทุกมื้อ แล้วก็ขยับตัวบ่อยๆ แค่ทำทั้งหมดนี้ให้เป็นนิสัยนะครับ รับรองว่าเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างแน่นอนครับ แล้วที่เจ๋งที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือเราไม่ต้องรอนานเลย แค่ 3-7 วันแรกเท่านั้น ร่างกายก็จะเริ่มปรับตัวแล้วก็เผาผลาญได้เร็วขึ้นแล้วครับ เป็นการเริ่มต้นที่สร้างกำลังใจได้ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ